ค้ามาชมเวสป้ากันบ้างคันนี้ค่ะลำดับที่ ยี่สิบห้า กันแล้วกับเวสป้าค่ะลูกค้า Sprint S หนึ่งห้าศูนย์ I Get the Best ค่ะจะเป็นปี สองพันยี่สิบสองคันนี้สองกองกระเด็กค่ะสองหกสองไม่มีบาท้ายค่ะคันนี้
เลขไมล์เท่าไหร่จ๊ะ
คันนี้คุณลูกค้าปุ่มปรับเลขไมล์ชำรุดนะคะ
แจ้งว่าปุ่มปรับเลขไมล์ชำรุดกับคุณลูกค้า
แต่เลขไมล์ที่ปรากฏณขณะนี้นะ สามแปดสี่สอง สามแปดสี่สอง ค่ะ
เลขไมล์สามพันแปดร้อย กว่ากิโลนะ ปุ่มปรับเลขไมล์ชำรุดด้วยนะคุณลูกค้าขาแจ้งก่อนแล้วนะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามศูนย์สองหนึ่งสอง นะ ไปต่อกันต่อได้เลย หกหมื่นหนึ่งพัน ราคาไปแล้วช่วยตามได้ สองพัน ราคาไปแล้วค่ะมือสองออนไลน์ช่วยต่อไปต่อราคาได้ สามพัน แล้วค่ะมือสามออนไลน์ไปต่อกันต่อนะ สี่พัน แล้วค่ะมือสี่ ห้าพัน ราคาช่วยต่อไปต่อได้รบกวนแผนกล้องที่เรือนไมล์ชัดๆหน่อยนะคะ หกหมื่นหกพัน ราคาออนไลน์ค่ะช่วยต่อไปต่อได้ เจ็ดพัน เจ็ดพัน แล้วค่ะหกหมื่นเจ็ดพัน ออนไลน์ไปต่อกันต่อได้เลยค่ะ หกหมื่นเจ็ดพัน นะ หกหมื่นเจ็ดพัน หกหมื่นเจ็ดพัน นับหนึ่งหกหมื่นเจ็ดพัน
นับหนึ่ง
นับสองช่วยต่อไหมคะ
นับสอง
แปดพัน แล้วค่ะ หกหมื่นแปดพัน เก้าพัน สู้มาแล้วค่ะ หกหมื่นเก้าพัน เจ็ดหมื่น ราคาตอนนี้ค่ะ เจ็ดหมื่นบาท เจ็ดหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่งนับสอง
เจ็ดหมื่นบาทนับสองช่วยต่อไปต่อราคาได้นี่มากกว่าเชิญค่ะ เจ็ดหมื่นหมายเลขสองศูนย์หนึ่งพันแล้วค่ะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน สองพันแล้วค่ะ เจ็ดหมื่นสองพัน เจ็ดหมื่นสองพัน นับหนึ่งเจ็ดหมื่นสองพันนับสองช่วยต่อไปต่อราคาได้ค่ะ
นับหนึ่งนับสอง
เจ็ดหมื่นสอง สามพันแล้วค่ะ เจ็ดหมื่นสาม สี่พันแล้วนะคุณลูกค้าปุ่มปรับเลขไมล์ชำรุดนะแจ้งแล้วนะ เจ็ดหมื่นสี่ ห้าพันแล้วค่ะ เจ็ดหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่นห้าพัน นับหนึ่งเจ็ดหมื่นห้าพันนับสอง
นับหนึ่งนับสอง
ไปต่อกันต่อนะ เจ็ดหมื่นห้า หมายเลขสามศูนย์สองสองสอง เจ็ดหมื่นห้าพันบาทออนไลน์นับ หกพันค่ะ เจ็ดหมื่นหกพัน เจ็ดหมื่นหกพัน นับหนึ่งเจ็ดหมื่นหกพันนับสองสู้ต่อรีบิดนะคุณลูกค้าค่ะ
นับหนึ่งนับสอง
เจ็ดหมื่นหกหมายเลขสามศูนย์สองห้าสี่ เจ็ดหมื่นหกพันบาท เจ็ดพัน ราคาเปลี่ยน เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
นับหนึ่ง
นับสอง เจ็ดหมื่นเจ็ดที่คุณลูกค้าหมายเลขสามศูนย์สองสองสอง
สอง
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทออนไลน์ที่ป้ายหมายเลข สามศูนย์สองสองสอง สามศูนย์สองสองสองออนไลน์ประมูลได้ไป เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทขอบพระคุณลูกค้าออนไลน์ด้วย